สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้มาดูน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ น่ารักน่าเอ็นดู คนดีมีน้ำใจเด็กกตัญญู รู้บุญคุณ ปีใหม่ก็ผ่านไปมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อสักครู่น้องลีโอไมค์หมดหนี้ก็ได้มอบของขวัญมาสวัสดีปีใหม่ แม่ฮายพี่ส้มโอ แม่สุ พ่อเอ แม่ดาวค่ะ ลูกชายแต่งตัวหล่อน่ารัก แล้วก็ได้ขอพรปีใหม่จากพ่อเอชัยยาด้วยค่ะ
เลยสวัสดีค่ะ
ลูกนะแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่รักษานะลูกนะขอบขอบใจลูกมากเลยนะครับ ขอให้ดังๆเป็นที่รักของคนตลอดไปนะลูกนะ เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ด้วยลูกโชคดีนะลูก มา
และขอพรปีใหม่จากแม่สุนารีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่หนาวมาก
ไม่หรอกแม่ขี้เกียจแต่งตัวแล้วก็เลยหาลูกมาอ่ะนั่งลูกมา เออจะได้แบบ
แม่
แม่ขอให้หนูดังๆนะก็เป็นเด็กดีของคุณแม่ต่อไปนะดูแลแม่ดีๆนะลูกนะ รวยนะแม่นะ สวัสดีค่ะ
น้องลีโอก็ได้รับพรจากแม่สุนารีแล้วก็พ่อเอชัยยาเรียบร้อยนะคะ น่ารักทั้งคู่เลย จากนี้ไปก็ขอให้ลูกชายมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ที่สำคัญขอให้โด่งดังโชคดีมีงานเข้าตลอดไปค่ะ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกชาย ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ